ขออภัยนะคะ เมื่อสักครู่ลูกค้าเข้าร้าน เรามาต่อด้วยความเพียรสี่เนาะ ว่าด้วยคาถาพาหุงมหากาฬทดสอบสวดนะคะ พาหุงสหัสมาภินิมมิตสาวุธันตังตรีเมขลังอุทิตโคลาสเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกะมาพิยุชิตะสัพพะลัตติงโคลัมปนาละวะกะมัคขะมะหัตถยักขังขันตีสุทันตะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานินาลาคิลิงทัชวลังอติมัตตภูตังทาวกิจักกะมะสนีวะสุธานุนันตังเมตตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุคิตะขะขมะปิหัตถสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังชุลิมาลวันตังอิทธิปิสังตะขะ อิทธิปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อัตวานากัฏฐมุทลังอิวะ คัพพินียาจินจายะทุตะวจนังชนะกายมัชเช สันเตนะโสมาวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายะมะกะสัจจะกะวาทะเกตุง วาทาพิโลกิตมนัง อติอันทภูตัง ปัญญาปทีปัชชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานิ นันโทปนันทพุชคังวิพุทธังมหิทธิงปุเตนะเถระพุชเคนะทะมาปะยันโตอิทูปะเทสะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหะทิฏฐิพุชเคนะสุทัตตหัตถังกัมมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาพิธานังญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัตถคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวานะเนกวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมกขังสุขังอิทธิขเมยะนะโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานีนางปูเรตวาปะระมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคะลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปะภาชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเล อภิเสเกสาพพุทธานังอาคัปปโตปโมคติปนักขัตตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุทิทังพรหมจารีสุ ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานะพระพันตเทปทักขินาภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสตาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมาภาเวนะสทาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต ต่อด้วย คาถาปัตติทานะคาถา ยาเทวตาสันติวิหาร วาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเร ตะหิงตะหิง ตาธัมมทาเมนะภวันเต ปูชิตาโสทิงกะโลนเตทะ วิหารมัทะเลเทราจั มัชฌานวกาจะ ภิกขโว สาลามิกาทานปตีอุปาสกา คามาจะเทสนะนิคมาจะอิสลา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอัฏฐสัมภวาสังเสทชาตา อัฏฐโวปะปาติกา นิ ยะยานิกังธัมมวรังปฏิจจะเตสัพเพปิทุกขัสสะกะโรน ตุสังขยังทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธลาจะปุคลาสังโฆโหตุสัมมโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหระขันตุสัม ธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน พุทธิงสัมปาปุเนยยามะ ธัมเมอริยปะเวทิเต ปัสสันนาโหตุสัพเพปิปานิโน พุทธสาสเนสัมมาทารังปเวชันโต กาเลเทโวปวัสตุ วุฒิภาวะ วุฒิภาวายสัตตานัง สมิทธังเนตุเมทะนิง มาตาปิตาจาอัตระชัง นิจจัง รักขันตุปุตตะกัง เอวังธัมเมนะ ราชาโนปะชัง รักขันตุสัพพทา ต่อด้วยบทเทวตาอุย โยชนะคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยปัตตาจะนิพพยา โสกปัตตาจะนิโสตา โหตุสัพเพปิปาริโนเอตวาวตาจะอัมเหหิสัมภตัง ปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ทานังททันตุสัทธายสัง สีลังลักขันตุสัพพทา ภาวนาภิระโตโหตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจจยปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส ต่อด้วยคาถาสุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีนิรันตรัง เดี๋ยว ใหม่นะคะ ขออภัยค่ะ โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ โสถีโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะ โสถีโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรัง สาธุ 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 ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงอนุมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี หรือเหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ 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 จบความเพียรสี่สำหรับการทดสอบคลิปวิดีโอค่ะ Naphak R124 ค่ะ